ของเก่ามีค่า อย่าทิ้งนะครับ มาแล้วครับ รถรับซื้อของเก่า เรามาบริการรับซื้อถึงที่ ถึงหน้าบ้านท่านแล้ว รับซื้อโทรทัศน์ ของเก่ามีค่า อย่าทิ้งนะครับ
53 บาท
ครับ
เดี๋ยวค่อยพักของแตกเลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ <coughs> เจ๊เจี๊ยกสิจำหน่ายแปลงนี่ล่ะบัดนี้ โอ้ย บ่อยากจำหน่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เอ้ย ข้อยอยากเอาไว้ถ้าเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ห่อเด้อค่ะนี่ เนาะ นี่ เจ๊เจี๊ยกจำหน่ายแปลงอื่นๆ น่ะค่ะ ที่ <coughs> เจ๊เจี๊ยกบ่ต้องการน่ะ เอาไปจำหน่ายเนาะ <coughs> บัดนี้ก็สิพักแปลงนั่นก่อน มาเอาแปลงนี้บาดนี้ นี่ค่ะ น่าสิห่ออยู่ดอก เพราะว่าฉันก็อยากจำหน่ายเธอแหละเนาะ จำหน่ายไปเถอะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกเก็บไปบ่เคยว่าสิเหลือมาเลยค่ะ ไอ้ผักอันนี้เนาะ ผักกาดขาวนี่ค่ะ เก็บไปเลย บัดนี้ข้อยก็สิปลูกผักบุ้งเด้อบาดนี้ ปลูกผักบุ้ง กวางตุ้ง แปลงนี้บ่เอาค่ะ สิไปเอาแปลงอื่นเนาะ เอาผักกาดขาวก่อน นี่ นี่ อันนี้น้อยอยู่ น้อยก็เอาคือเก่าล่ะ นี่ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยก เอาไปไว้ก่อน ค่อยมาเก็บใหม่อีก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถ่ายถนน เจ๊เจี๊ยกถ่ายถนนเนาะ แล้วก็ถ่ายถนน แล้วก็มาถ่ายผัก แล้วก็ <coughs> ให้เพื่อนๆเบิ่ง แล้วก็เจ๊เจี๊ยกก็มีแนวเว้าอีกค่ะเนาะ ช่องเจ๊เจี๊ยกเป็นช่องเฮ็ดชีวิตประจำวันเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็เว้าเรื่องชีวิตประจำวันให้ของเจ๊เจี๊ยกนั่นล่ะค่ะ ความเป็นมาอิหยังก็ซ่างเนาะ อาชีพน่ะ ให้เพื่อนๆฟังแต่ไหนแต่ไรเนาะ บาดนี้มื้อนี้เจ๊เจี๊ยกก็สิมาเว้าอีกค่ะ เนาะ ชีวิตประจำวันอาชีพเจ๊เจี๊ยกกับพ่อใหญ่น่ะค่ะ พ่อใหญ่หว่างก่อนสิ้นปีเนาะค่ะเนาะ ก่อนประมาณเพื่อนๆเก่าๆก็อาจสิฮู้ ช่วง 3-4 เดือนน่ะค่ะ เนาะ อาจสิบ่ถึง 3-4 เดือนด้วยซ้ำเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุน่ะค่ะ ตอนนั้นเพิ่นมีแอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆบางคนก็อาจสิบ่ได้เบิ่งน่ะค่ะ คลิปนั้นเนาะ บัดนี้ตอนนั้นเจ๊เจี๊ยกเสียเงินให้คู่กรณีน่ะค่ะ 60,000 กว่าบาทเนาะ มันก็เฮ็ดให้ครอบครัวเจ๊เจี๊ยกลำบากน่ะค่ะ ลำบากไประดับหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นฝ่ายผิด ที่จริงก็เป็นประมาทร่วมนะคะ คันพ่อใหญ่บ่มีแอลกอฮอล์เนาะ ตำรวจเพิ่นก็บอก แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นผัดมีแอลกอฮอล์นะคะ มื้อนั้นก็เลย พ่อใหญ่เพิ่นก็มีฝ่ายผิดเสียค่าเป่าแอลกอฮอล์อีกนะคะ รวมทั้งหมดน่ะ 60,000 กว่า บาดนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็คิดว่าสิดีนะคะ บาดนี้ก็มื้อวานนี่พ่อใหญ่เตรียมของเนาะค่ะเนาะ ผักที่ถ่ายให้เบิ่งน่ะค่ะ เจ๊เจี๊ยกเก็บผักหลายค่ะมื้อวานนี่ แถมก็พ่อใหญ่ก็ลงของก็หลายพันเนาะค่ะเนาะ เผอิญของที่ลงเป็นของสดนะคะ เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าโทรมาสั่งนะคะ แต่ว่าผักน่ะมันเป็นของเจ๊เจี๊ยกเนาะค่ะเนาะ ที่เจ๊เจี๊ยกเก็บให้พ่อใหญ่ไปขายให้นะคะ ผักน่ะบ่ได้มีออเดอร์ค่ะ แต่ว่าทุกเมื่อที่ไปขายน่ะมันก็ขายเบิดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เจ๊เจี๊ยกก็เก็บผักหลาย บัดนี้พ่อใหญ่ก็ออก ถึงเวลาออกขาย 11 โมงนะคะ พ่อใหญ่ก็ออกไปส่งของลูกค้า เพราะว่าพ่อใหญ่บอกเจ๊เจี๊ยกบอกว่ามื้อนี้อาจสิบ่ได้กลับค่ำ เพราะว่าของทุกอย่างน่ะ มันเป็นของตามออเดอร์นะคะ บัดนี้เจ๊เจี๊ยกก็บอกพ่อใหญ่ว่าคันเมื่อยก็เฮ็ดเอาตามนั่นล่ะ เพราะว่าเอาตามแค่อยู่ได้นะคะ เพราะว่าลาวก็เฒ่าเนาะ เอาส่ำแบบถ้าเฮาเฮ็ดเกินกำลัง ถ้าเฮาก็เฒ่าจั่งซี้นะค่ะ เผลอๆสิบ่ได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็ให้พ่อใหญ่เฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะ บัดนี้พอออกไป 11 โมงน่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นไปส่งของสิเบิดแล้วค่ะ ถุงใส่ของผัดเผอิญเบิดน่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยแวะเนาะ แวะแถวๆที่อีหล่าน้อยเคยเช่าให้อีหล่าน้อยอยู่น่ะค่ะ เพื่อนแถวนั้นก็ฮู้จักเนาะ ร้านนั้นก็ซื้อประจำน่ะค่ะ ร้านโชห่วยเนาะ แล้วก็ไปจอดรถ แล้วก็ทางเส้นนั้นน่ะ ที่เจ๊เจี๊ยกถ่ายให้เบิ่งน่ะค่ะ เป็นทางที่เฮ็ดใหม่แล้วก็ตีเส้นอย่างดีเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าพวกแม่ค้าก็สิไปจอดอยู่ร้านนั้นหลายน่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็จอดเนาะ บัดนี้พอซื้อของแล้วน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิเลี้ยวหัวรถกลับน่ะค่ะ ยังบ่ทันได้พ้นเส้นขาวเด้ค่ะ ไรเดอร์ผู้หญิงน่ะค่ะ มาแบบไวเนาะ แถมเพิ่นก็เบิ่งโทรศัพท์เพิ่นนำน่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิไปส่งลูกค้าเนาะ เพิ่นก็มาแบบเร็วแล้วเพิ่นก็มาชนรถพ่อใหญ่น่ะค่ะ ล้อหน้าเนาะ รถพ่อใหญ่ก็ตกลงจากรถแบบแฮงเลยค่ะ เพราะว่ารถในหั้นมันมีน้ำแข็งเนาะ รถพ่อใหญ่มันหนักน่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นตกลงแล้ว บัดนี้คันเร่งก็ค้าง แล้วก็รถนั่นก็ไปเองน่ะค่ะ แล่นเข้าไปในบ้านข้างๆร้านค้าน่ะค่ะ เป็นตึกสี่ชั้นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ไคแต่ว่ามีกระถางไม้ใหญ่ๆน่ะค่ะ อันนั้นตันหน้าบ้านเพิ่นไว้เนาะ บัดนี้รถพ่อใหญ่ก็เลยหยุดน่ะค่ะ กระถางเขาแตกเบิดค่ะ บัดนี้เผอิญเจ๊เจี๊ยกก็โชคดีเที่ยวนี้ค่ะ เพราะว่าคนในแถวนั้นฮู้จักพ่อใหญ่เบิดเนาะ แล้วก็คู่กรณีก็ค่อนข้างสิเว้าบ่ออกน่ะค่ะ เนาะ ตำรวจก็บ่ได้เว้าแบบคือพ่อใหญ่เที่ยวก่อน พ่อใหญ่เพิ่นมีแอลกอฮอล์เนาะ เพิ่นก็เว้าไปอีกแบบหนึ่งน่ะค่ะ ตอนนี้นั่นเจ๊เจี๊ยกยังบ่ทันได้ไปโรงพักเลยค่ะ รถพ่อใหญ่ตำรวจก็เอาไปเนาะ พ่อใหญ่ก็บ่ได้ขายของค่ะ สรุปแล้วเรื่องคดีบ่ทันแล้วค่ะ เว้าให้ฟังเนาะ ถ้าเป็นจั่งใดคลิปหน้าเจ๊เจี๊ยกสิเว้าให้ฟังว่าเจ๊เจี๊ยกสิเสียเงินอีกหลายปานใด หรือว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่ารถเจ๊เจี๊ยกก็พัง แล้วก็รถเขาก็พังคือกันค่ะ เขาน่ะเจ็บ แล้วก็พ่อใหญ่เจ็บเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่มันตกลงก่อนเนาะ บาดนี้ ส่วนผักที่เจ๊เจี๊ยกถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งน่ะค่ะ ที่เห็นน่ะค่ะ เจ๊เก็บผักหลายเนาะ ผักเจ๊เจี๊ยกขายไปได้บ่ทันถึงครึ่งดอกค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เลยยกให้คนแถวนั้น ให้เพื่อนบ้านนำกันน่ะค่ะ เบิดเนาะ ยกให้เบิดเลย เจ๊เจี๊ยกบ่ได้ขาย สรุปแล้วเจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้หยังมื้อวานเนาะ แถมพ่อใหญ่ก็เจ็บ รถก็พัง แล้วก็พ่อใหญ่บอกว่าได้กำไรนิด ได้กำไรประมาณ 800-900นี่ล่ะค่ะ เนาะ มื้อวานนี่ค่ะ ได้ประมาณ 800-900 หรือ 1,000 นี่ล่ะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเนาะ เพราะว่าของส่งบ่ทันแล้วน่ะค่ะ เนาะ ผักเจ๊เจี๊ยกก็บ่ต้องเว้าถึง เพราะว่ามันบ่ได้มีออเดอร์เนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ เจ๊เจี๊ยกระบายเนาะ เว้าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ผิด เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินแอลกอฮอล์ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ขับรถออกไปเนาะ กลางถนนหรือว่าอิหยังซี้นะค่ะ แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้เว้าเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะ เนาะ เว้าเฮ็ดหยังมันผ่านไปแล้ว เจ๊เจี๊ยกก็ว่าเคลียร์ปัญหา เคลียร์ปัญหาค่อยแก้ไปน่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยกแหน่เด้อ เจ๊เจี๊ยกก็ถ่ายให้เบิ่งผักนี่ค่ะ เนาะ กำลังใหญ่อีกละผักทางนี้เจ๊เจี๊ยก สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ